เอาปูไม่ไปเอาไปเพิ่นมันนะปู
คุยกันแสดงว่าคุยกันได้ซื้อกันได้
อืม ปู่กับย่า
งานเก่าบ่งาม ถามมึงก็สิเย่มากันนั่นก็แค่
อืม
จุดบ่ใหม่ว่าโอ้เพิ่นให้เลข
บ่ให้เลขละติ
น้องนัดก็มาก็บ่แม่นใช้ย่อยก็บ่แม่นของเล่นก็บ่แม่นของปลอม กระเทียมก็บ่ใช้
กระเทียมกับบ่แม่นบ่ค่ะอีหลีเล่นบ่ค่ะ
นิมนต์นิมนต์
อีหลีอีหลอ
กระเทียมกับกระเทียมโทนแล้วเนาะยาเนาะ
บอกนั่นแน่ นิมนต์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 
พระอาจารย์คิดว่าค่ะ พระอาจารย์ก็ขอเอานำเพิ่น
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะฟังข้าวด้วยค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้บอกเพิ่นอันแม่ธรณีเพิ่นมา
ค่ะ สู้มาไปคุยกับ FC จักบาทเดี๋ยวให้สู้พ่อเลยคุยกับแม่นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวลูกให้คิด
อันแม่ตะเคียนเพิ่นว่าเพิ่นสิมาซอยปู่สร้างอันศาลาแล้วก็ อันฐานพระนั่นเพิ่นสิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างว่าซั่น เพิ่นบอกว่าจั่งซั้น
นี่นั่นนาลงเลย
อันซุมอันนั้นเพิ่นอันบอกว่าให้อันจากห่างๆกันจักหน่อย
เบอร์ได้อาจารย์เบอร์ได้ไม่ต้องห่วง save เต็มที่ค่ะ
จากห่างๆกันจักหน่อยเพิ่นชื่อยา ไพรัตนากับยารัตนามณี
รัตนารัตนา
จ้ะแม่นเพิ่นมานำกันเพิ่นอยู่นำกันแต่โดนแล้วล่ะ
นี่จะองค์เนาะขาน้อยนี่นะ
อันมีสามอันมีสององค์
สององค์เนาะ
แม่นจ้ะ
สององค์ถูกต้อง
มีสององค์
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาซอยสร้างแต่โดนแล้วแต่ว่าหั้นคนสื่อสารบ่เป็น
อืม
คนสื่อสารบ่เป็นเว้านำเพิ่นบ่เป็นว่าซั้น
อืม
อัน มันเห็น
ท่องคาถาปู่บุญมีไหมท่องคาถาปู่บุญมี
ฟาราหันแต่เพิ่นว่าอันให้มื้อนี้นั่นผู้ใดเย็บขันบักเบงเป็นขันห้าขันแปดให้เย็บให้เพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้า จ้า
อืม
ให้เย็บขันห้าแล้วก็เย็บขันแปดให้เพิ่นอย่างละคู่ว่าซั้น
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวแต่ย่ายมันมีไผ่ดอก
ค่ะ
คันหาคันแปดเนาะบักเบ่งเนาะเอาแต่บักเบ่งก่อนเนาะ
จ้าจ้าขันบักเบง จ้า
อืม
ต่อไปก็ขันบายศรีให้เพิ่นคู่หนึ่ง
จ้า
อืมเพิ่นสิให้โชคให้หมานงวดวันที่16นี่แข็งแข็งบ่น้องนัด
เพิ่นว่าตอบยังบ่ทันได้
ตอบยังทันได้แต่ว่าสิมาซอยเฮ็ดอยู่
แต่ แม่นจ้ะแต่ว่าคันเพิ่นว่าคันพาน้องนัดมาดูก็บ่ได้เพราะว่าน้องนัดอยู่ไกลการเดินทางมันก็ลำบากแต่ว่าน้องนัดน่ะขี่ยานพาหนะน่ะเก่งที่สุด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องนัดเขาก็เป็นเชื้อสาย เทพเมืองบาดาล
ค่ะ
ก็เลยไปเร็วมาเร็วสักหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าอันพวกแม่พวกแม่แม่อยู่นี่ก็ อันบริวารญาติญาติทั้งหลายอยู่นี่ก็อยากมาเฮ็ดมาสร้างนำซื่อๆนี่ล่ะ
ค่ะ
อันต่อไปคงสิบ่มีไผตายอีกแล้วเนาะ
ค่ะโอ้ยอย่าให้เพิ่นตายเด้อบัด
บ่ตายดอกเพิ่นมาซอยและล่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ให้ตายบ่มีไผตายดอก
ค่ะ ค่ะ
อันเฮ็ดบ่ถูกนั่นแหมเฮ็ดบ่ถูกเพิ่นเพิ่นก็เลยอันนั้นเฮ็ดบ่ถูกเพิ่น
สุ ขอเลขบัญชีโอนเข้าแบงค์พระอาจารย์นะ
เฮ็ดบ่ถูกเพิ่นซั่นตั่ว เพิ่นเลยว่าจำรหัสไว้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าให้จำรหัส489566
ค่ะ 489566ต่อ489566ถึกเนาะค่ะ
แม่น
สาธุ
เพิ่นบอกได้ส่ำนี้เพิ่นว่า
ค่ะ ให้เพื่อนได้สั่ง
อ๋อจ้ะสเตมรังเพิ่นว่าอัน
4,000
มื้อนี้ให้มาเบิ่ง มาเบิ่งมานั่นมานั่นแล้วเพิ่นก็เพิ่นว่าขออนุญาตกลับเด้อค่ะปู่
กลับเร็วเถอะ
ค่ะติด
เพราะว่าอันปู่ติดงานธุระ FC คำชะโนดจ้ะ
FC อยู่ทางคำชะโนดค่ะ ค่ะอาจารย์
โอ้ตุกเกรกเรก
เติมตระหกโรเยเจตโรหันตโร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 โอตโรเฮมัสตาปรุหันตโรตโรอันเพิ่นก็ถ้าสร้างแล้วเพิ่นก็
จุยตุกเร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 ก
สิกลับเมือเรือนเพิ่น
อืม
เพิ่นสิกลับเมือเรือนเพิ่นเพิ่นตั่วเนาะปู่ก็สิรู้จักเข้าใจอยู่เนาะ จ้ะนมัสการจ้ะปู่
ค่ะสาธุ
ขอลาค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ปู่อันเพิ่นบอกว่าบ่ให้ผู้ขาค่ะปู่ อันสิผิดศีลข้อหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เอาน้ำให้เพิ่นไว้อยู่ตรงนี้เด้อจ้ะบ่ต้องเขย่าให้เพิ่น
อืมค่ะ
มันสิผิดศีลข้อที่หนึ่งจ้ะพระพานุกาถือ
ค่ะ ก็เป็นที่ชัดเจนเนาะงานผ้าโชค
ค่ะ
เอามารางวัลที่หนึ่งเฮ้ามาให้ FC ดู
เอารางวัลที่หนึ่งตอดตอดตอดเบิ่งดู
ตอดเบิ่งดู
FC เบิ่งดูค่ะ
เอา
หกตัวฝ้ากไปซื้อพี่น้อง FC ค่ะ
ฝากไปซื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ภารกิจหลายพรพารวยกับน้องนัดกะเทิงสีติดพุ่นเด้ติดสักคนอีกเลยวันนี้ครูบาอาจารย์ให้ไปเบิ่งวัดโบราณให้ได้บาดเนี่ย เพิ่นว่าแต่พัดพรพารวยเฮ็ดคลิปมาเบิดปีซี่ศาสตร์นี่บ่เคยสนใจเลย
อ๋อเพิ่นอยากให้
พ่อเห็นน้องนัดปุ๊บนี่บ่ได้เลย
เพิ่นบอกว่าอยากให้น้องนัทถ่ายรูปไว้ว่าซั่นเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าซั่น
โทรอัญเชิญเลยบัดนี้ โอ้ โอ้เอาถ่ายน้องนัดถ่าย
มันเดี๋ยวนี้505
ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
295
หกตัว 489566นอนนอดพี่น้องคะงวด
3757
ค่ะ
แต่เงี้ยต่อ
ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเนาะแม่พระโชคเนาะ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
เออที่เราไปต้องกินเลยที่นี่ เออทุกคนก็
ค่ะพระอาจารย์คะคนที่เพิ่นเสียนี่ตอนนี้ค่าโรงพยาบาลก็ยังบ่พอแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่พอ
ค่ะค่าโรงพยาบาลก็ยังขาดแคลนอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นมาเพื่อเพิ่นจะทายลง
ค่ะค่ะเอามาเอา
อันนี้อำเภอเพ็ญ
ค่ะอำเภอเพ็ญ
แต่ว่ายังบ่
มีสองโรงพยาบาลเนาะ
อุดรยังบ่อำเภอเพ็ญมาแล้วแต่ว่าอุดรยังบ่รู้
เดี๋ยวอัน
อ้าวแอดก็ฝาก
ซอยปูอยู่ดอก
โอ้แต่ค่าโรงพยาบาลนี่พี่น้องเอ้ย แต่ค่าโรงพยาบาลก็ คักคือกันนะคะพี่น้องเด้ออันนี้โรงพยาบาลใบเสร็จโรงพยาบาลเพิ่น
อันนี้ของอำเภอเพ็ญแม่นบ่ค่ะ
ของอำเภอเพ็ญนะคะนี่เด้อค่ะ FC เอ้ยเพิ่นเป็นเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่วัดนี่แหละค่ะ วันนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้ก็ยังขาดแคลนบ่ว่าสิค่าโรงพยาบาล หรือว่าโรงศพเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะผู้ใดพ่อเหลือแบ่งปันก็แบ่งได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้พระอาจารย์ก็ให้เขาเจ้าให้ไปรับศพมาเนาะค่ะแต่ว่าอาจารย์ก็ว่าจักเฮ็ดจังใดรับมาก็จะมาฝังเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ปีแล้วที่มามื้อนี้ก็ประมาณนี้ สิเป็นจังไดก็บ่
แต่ว่าค่าโรงค่าหยังนี่ก็ได้เจ้าภาพทาง
มาเล่นน้ำดูๆเนี่ยนะ
ต่างประเทศเนาะค่ะพี่ปัดเนาะค่ะก็ได้รวมมาเนาะค่ะ
ไกลแล้วจ้ะปู
มาไกลๆขี่ม้ามาแต่เมื่อขึ้น
ทางโรงศพเนาะค่ะแต่ว่าก็ยังสิขาดแคลนเรื่อง
ขี่มาน่ะขี่มาได้อีกระยะ
ทางโรงพยาบาลได้บัดนี้แม่ม
ค่ะค่าโรงพยาบาลค่ะ
มาดู
ค่าโรงพยาบาลได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ค่ะรู้สึกว่าจะมีอุดรน้ำเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อุดรอันนี้อำเภอเพ็ญ
แต่แบบ ค่ะ
อำเภอเพ็ญรักษาบ่ได้ส่งต่ออุดรอุดรไปแล้วตายซ้ำค่ะพี่น้องค่ะเอาจังใดก็ขอเสียใจนำ ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อมาเฮ็ดคลิปงวดก่อนก็ยังเห็นเพิ่นเว้าหัวนัวมวนกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเมื่อนี้ไปซะแล้วเนาะค่ะนี่ล่ะคนเฮา มันบ่มีอีหยังแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะไม่มีอะไรยั่งยืนเนาะค่ะมีแต่ความดีเท่านั้นที่จีรังยั่งยืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ให้ไล่เจ้าย่างดี
นี่ล่ะเห็นหน้ากันอยู่แป๊บๆเนาะค่ะมาเมื่อนี้ บ่มีฮอดค่าเสียโรงพยาบาลบ่มีฮอดค่าโรงศพค่ะพี่น้องค่ะเกิดคนเฮาเกิดมานี่ล่ะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกจะทำความดีได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากต่อไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เหนียว เก่งด้วยกันเพิ่นมาแต่ลาวเด้ มันผู้สาวแกก็บวช4 พรรษามันก็สิไป
489566เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สีคนสีก้อนเขา
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
บอกว่าอย่าสีคันสีนี่ตายยังไง
ธรรมกาจัดทาคัดกาพานเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นถือพิษอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ผู้สาวว่าสิบวชก็บ่ได้บวชซ้ำตายก่อนซ้ำ เรถเมล์เล่นสลอนแล้วบัด
ที่นี้เฮาก็สิได้ลาปูเพิ่นกลับตัว
แม่นแม่นโลกล่าเลยค่ะ
บ่เป็นหยังได้สลอดแล้วแหละล่ะปู
ได้แล้วบ่
ได้แล้วเพิ่นส่งไลน์ให้แล้วไง
จะเรียนได้ยัง
บ่ทันได้อยู่ปู
นะคะนี่แหละที่เพิ่นสิมา
ค้นหา แสง
ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะคะพี่น้องเนาะค่ะจะพิจารณากันเบิ่งนะคะพี่น้อง
มักกะจัดกัน
น้องนัดจิตสัมผัสเนาะค่ะปูหรือว่าพระอาจารย์เพิ่นกะมุ่นมาให้สัมผัสทางญาติตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่วัดอยู่ว่าอารามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ตัวลาไปก่อน หน้าพอกันไหมเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
กล้องจะได้เลยน้ำแม่คน
มื้อนี้ก็วันพระเนาะ
มื้ออื่นจังเช้าออกศพ
อืม
จังสิไปเดินเรื่องแล้วเพราะว่าตอนเช้าก็มาก็สิมาฝังเลย
ค่ะโอ้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์เว่าแถมให้จังหน่อยในของพรพระรวยบ่ครบค่ะอาจารย์เหลืออยู่นาทีหนึงว่ามื้ออื่นกำหนดการว่างได้ก็ค่ะพระอาจารย์คะ
มื้ออื่นก็เอาออกโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
เอาออกโรงพยาบาลมาก็เจ้ามาฝังเลยนะสินะ
ค่ะเพราะว่าญาติพี่น้องบ่มี
ญาติพี่น้องบ่มีเฮ็ดจังใดเนาะคันเฮาเจ้าไว้มันก็บ่มีเงินเนาะ
ค่ะแต่ค่าลงศพกับค่ารักษาเนี่ยก็คือเอาการ
เอาการแล้วครับ
ค่ะ
ในสิมาคาอยู่คากินเนาะเอามาก็คือขุดหลุมไว้ถ่านะ
คุณลุมไปหาเลย
กาว่าใจพระไปขุดหลุมไปพร้อมหมดแล้ว
ค่ะโอ้เนี่ยนะเนาะอาจารย์เนาะ เขาเจ้าว่าความดีเท่านั้นที่จีร่างยั่งยืนมาเฮ็ดคลิปมื้อนั้นยังเห็นเว้านัวหัวมวนกันอยู่มามื้อนี้บ่เห็นหน้าแล้วเนาะค่ะก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะค่ะ
จ้าสาธุ พ่อบ่
ค่ะอาจารย์ค่ะสาธุค่ะ
สาธุบ่พ่อก็บ่บอกเว้ย
<laughs>